องค์อินเจ้าทึ่งสวรรค์สิตัดสั่งผู้ฟังเอ๋ยไอองค์เทพลงสู่พื้นเวลานี้สิสั่งการ
แล้วขอวันท้าแฟนทุกกรรมที่มานั่งมาฟังเสียง ฟังสำเนียงลำเพลินสาวน้อยเพชรบ้านแพงพัฒนาบ่มียัง ศิลปินกะลายล้นมาโฮมกันจนแน่นอัง อาศัยแฟนเป็นพลังคอยส่งเสริมเด้อหมู่เจ้า ให้ไปหน้า แม่นบ่ถอยคอยเร่งเชียร์โอ้โอ้โอ้ยโอ้ยนี่นะ องค์อินทาคือนามข้า และอีกมากมายเทวา และนางฟ้าต่างพากันสถิตอยู่ มาเมื่อนี้ มีหลายองค์ยังบ่หู หมดบุญแล้วอยู่สวรรค์
ถวายบังคมพระเจ้าค่ะ ขอวันท่าองค์อินเจ้ามีเรื่องหยังสิบอกกา เอิ้นเทวดานางฟ้ามามือนี้เกิดเหตุแท้ไม่เรื่องใดเนาะท่านองค์อิน เกิดเหตุอิหยังบนสวรรค์ของเฮาล่ะครับท่านองค์อิน
<laughs> ที่พ่อเอิ้นพวกเจ้ามามือนี้ มันมีเรื่องต้องบอกกล่าว ตอนนี้ หลายองค์ ได้หมดบุญอยู่สวรรค์น้ำพอแล้วต้องลงไปเกิดอยู่โลกมนุษย์โลกเท่านั้น
พ่อองค์อินเอ้ย เสียพวกลูกๆลงไปเกิดยังเมืองมนุษย์มันแมนหมอ เมืองมนุษย์น่ะสุดแสนสิวุ่นวาย จักโลกไข้ไข้เจ็บกะหลาย ว่าแท้ ย่ำมีหมอเล่าหมอลำ มีแต่ขี่เราเต็มหน้าเวทีอยู่พอองค์อิน นั่นน่ะเห็นบ่ล่ะ บ่ไปบ่ได้บ่พอองค์อิน
บ่ไปบ่ได้ลูกๆเอ้ย มันเป็นเวรเป็นกรรมของพวกเจ้า ตอนนี้นางปทุมมาและนางอัคคีได้ทำพิธีขอลูกกับพอ พวกเจ้าสี่องค์ พอขอสั่งให้ลงไปเกิดกับนางปทุมมาอย่าไปเกิดกับนางอัคคีเป็นเด็ดขาด
เป็นอย่างขึ้นไปเกิดกับนางอัคคีบ่ได้หรอพระองค์
เพราะว่านางอัคคีเป็นคนใจร้ายใจบ่ดีลูกเอ้ย
แล้วหม่อมฉันละเพคะพระองค์สิได้ลงไปเกิดอยู่บ่เพคะ
ได้ไปแน่นอนลูกพอเสียให้พวกเจ้าไปเกิดเป็นเทพธิดาอยู่เมืองยักษ์กันแล้วกัน
ว่าไปเกิดอยู่เมืองยักษ์บ่ได้บ่เพคะพระองค์
บ่ได้ลูกเอ้ย <laughs>
ขอเดชะพระเจ้าค่ะ หม่อมสันขอลงไปเกิดเป็นไก่อีกได้บ่พระเจ้าค่ะ
นาคือเจ้านี่จะเกิดไปเป็นไก่ เหตุไฉนเจ้าถึงจะเกิดเป็นไก่
เป็นไก่พอดีพระเจ้าค่ะ
ดีแบบไหน
เสื่องแม่ก็ได้เสื่องลูกก็ได้อยากเสื่องตัวไหนเรียนเสื่องเลย
บ้านเจ้าอยู่ไสล่ะ
ยุละเอียดค่ะ
บอแมน พ่อว่านี่นาเจ้านี่คืออยู่ลพบุรีนี่พ่อว่า เพราะว่ายังหูบอก
เพราะว่าอย่างพระเจ้าค่ะ
นามึงมันคือลิง เทพธิดารัตนาภรณ์
เพคะ
สวยขึ้นทุกวันนะเจ้านี่นะ
เอาคือว่าถามมาล่ะสิไปอยู่ไส
เอามาประทันหอดย่ามแหม แล้วเจ้าอยากไปเกิดอยู่บ่ฮะ
อยากไปอยู่จ้า
อยากไปเกิดอยู่ไสเหรอลูก
ลพบุรีจ้า
ฮะ
ลพบุรีจ้า
อยากเกิดอยู่ลพบุรี
จ้า
เป็นอย่างคืออยากเกิดอยู่ลพบุรี
สระบุรีคนไปหลายอะจ้า
สระบุรีคนไปหลาย เดี๋ยวไปปรึกษากับอาจารย์อำนวยเด้อ ดีเหตุการณ์บ้านมาดีมากอ่ะพอขอให้พวกเจ้าโชคดีทุกองค์กันแล้วกันส่วนพ่อนี่สิไปเพชรบูรณ์ก่อนเด้อ
คือเฝ้าแถพยาค่ะ
ไปกินฝ่าทะไลโจรก่อน เป็นหวัด
เป็นวัด
เออ
เดี๋ยวตามไปพยาค่ะ
ไปไปเมื่อนอนเด้อเสียนอนเด้อ
ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง ฝากอีกหนึ่งศิลปินไว้ในความรักความเมตตาของแฟนๆครับ นี่คือพระเอกหนุ่มต้นวิมลชัย
ขอเสียงพี่น้องมักมวนสุขุสุขคนนะครับ ขอบคุณกำลังใจครับ ดินเนอริมน้ำวิวงามงามเมื่อยามรักหวาน วันนี้ที่แกงเหลืองจานทรมานหัวใจแท้นอ นัดอายมาคอยแต่น้องก็ควงเขามาเคลียร์คอ สวีทกันหวานมันอีออ บอกแค่เลยนอ สายตา คนมอง ละบอ สงสารละนอ น้อง สายตาที่เลี้ยวมอง ยามเห็นน้อง นั่นควง สาย ละเบิ่งวิวแกงบ่สดใส เจ็บในในอกข้างซ้ายเห็นแฟนอายเบียดไหลเขา และเจอจังจัง เห็นเขานั่งกอดเจ้า ไอ้ายกอดเขาน้ำตาไหล ละแกงเลืองจานสังหารใจ เจ้าเปลี่ยนไป นำเขา จอย อ้าวลุกขึ้นฟ้อนพี่น้องครับ ขอบคุณรางวัลน้ำใจครับผม ลมบอยบอยแดดอ่อนๆพอตะวันตกดินเราเคยกินดินเนอร์ด้วยกันสองคนแต่วันนี้รักพี่มีเขามาปนน้ำตาหล่นบนแก่งเห็นเขากอดกันเคยสำคัญแต่วันนี้เราไร้ค่าหมดราคาในสายตาเจ้านางแก่งเลิงจานน้ำบ่เคยขาดสักวันแต่ทำไมเธอแรงน้ำใจต่อกันตัดสัมพันธ์ผู้บ่าวเมืองสารคาม มองริมน้ำเพื่อแกงเล่นตั้งแต่ฐานน้ำกวางใหญ่มองริมน้ำเพื่อแกงเล่นตั้งแต่ฐานน้ำกวางใหญ่ใจคนบ่กวางคือน้ำแกงเลยพวกเขาใหญ่ไว้พี่มาคอยเหงาใจไว้ผู้เดียวคือไอคนใจฝ่ายคือใจพ่อหูอยู่บ่บอกกับหูบ่จบแล้วหากเฮาไอ้กับเจ้าอยู่แกงเล่นจานได้สาบานต่อกันนอนองคนใจมองได้มาคอยให้เจ้าคือกีแต่ใจของไอ้คักแน่ทางหลายคักแก่ต้นแค่แม่งเฮา เฮาควงกันดูตะวันตกเย็นไอ้น้ำตาลินลินแก้งหินขาวกอดกันอยากมุดทัดลายโลกที่ไอ้สายตาเขานั้นเขากินดินเนอร์หวานมันแต่เรานั้นกลางใจอยู่แกงเงินจานเขามาเริงใจหนุ่มสาวสดใสเปิดใจให้มาดูดดื่มเห็นภาพบาดตาพอต้องบอกลาก็รู้ว่าลืมสุดท้ายไอ้มานั่งซึมอาจตายเดียวได้น้อยใจ ก่อนเคยนัดกันเคียงไก่ก่อนเคยนัดกันเคียงไก่ไปได้ล้อพวกเจ้าแดนดีแกงเล่นจานเบอร์เล่นจำกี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 ก็เซลปีเซลปีแม่นคู่กันแขนขาสั่นใจอ้ายอ่อนแรงเหลือแห้งแทงสัญญาหักไว้แกงเล่นจานบอนเคยสาบานไว้ ควงเข้ามา สังหารใจ แค่น้อ น้องเอ้ย